มุก
ไปมุกดาหารครับ
มุกดาหาร
แล้วก็จะไปอะไรนะคาเฟ่เครื่องบิน
คาเฟ่เครื่องบินอยู่สว่างครับ
สว่าง
อยู่สว่างค่ะ
อยู่สว่างตรงนี้เองค่ะ สวยมาก
อยู่ใกล้
FC ก็จะเดินทาง
เห็นป้าแตนไปมาแล้ว
มีที่พักด้วย
ไปทำบุญต่อนะคะ
จับ เมื่อคืนมันมีอยู่40 โลผมจับ GPS ดู
ครับตรงนี้นะครับ
I take one photo with
ตรงไปที่สี่แยกกุลคำตรงไปเลยครับ
อ๋อหรือเราจะไปงี้ก่อนเหรอ หรือไง
ไม่เดี๋ยวไว้ที่หลังก็ได้เพราะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปนู่นเดี๋ยวไปเที่ยวที่อื่นก่อนแล้ว
อ่ะโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวตั้งให้นางรำถ้ายังไงก็เดี๋ยวผ่านทางไลฟ์นั่นแหละ
โชเฟอร์เขารู้เส้นทาง
เราลูก
โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันช็อตเลยอ่ะ
เช่นกันครับ และภาษา
เออดีเนาะเดี๋ยวนี้
มันง่ายแล้วนี่น่ะ
ขอให้ธุรกิจเจริญเจริญครับ สีมันเที่ยง ตรงประแดง ก็ที่เหลือนะครับ
แต่วันนี้ก็ยังไม่ค่อยหนาว
จะมีผืนเล็กอีก 100 แล้วก็ผืนใหญ่
จะมีแจกผ้าห่มต่อนะคะ
พี่สาว อะไร มา บนปูที่บอกเนี่ย เขา อ๋อมันไม่คิวยาวเสร็จลำ
ลุงจะพา FC ไปขอพรนะคะ
เพราะว่าแกมาอยู่กับลูกแกที่โลกไง ลูกแกทำอยู่กับ
ลุงจะพา FC
ญาติกันกับมาดามฟินนั่นแหละ
ไปขอพรนะคะ เพราะว่าธูป36 ดอกแล้วก็พานบายศรีอันหนึ่งนะคะ
เอาหัวเข่าไม่ดีเหรอ เดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลุงไปขอพรให้นะคะ จะขายบ้านขายที่นะคะ ลุงพาขอพรเองเลยนะคะ ธูป36 ดอกนะคะ แล้วก็พานบายศรีอันหนึงนะคะ
สวยมากอ่ะ แกมาเห็นแล้วสวยมาก
ครับ
เห็นแต่ในไลฟ์ไง
พาพี่เซิร์ฟ พาขึ้นไปเลยครับ
เดี๋ยวให้ลุงพลนำให้เด้อพี่
ขึ้นไปลอด
FC ก็จะขึ้นไปลอดนะคะ
ไม่แม่ถอดแค่รองเท้าออกถอดรองเท้าเฉยไม่ต้องนั่งก็ได้ครับ มันอยู่ที่ความเชื่อเรา ครับจะนั่งจะยืน ขอให้มีใจศรัทธากับปู่ครับ
เป็นเลข8ค่ะ
นะโมครับนะโมสามจบครับดังๆ
ไปได้จ้ะ ฉันตรงไปแกก็ไม่ได้ หลับบอก
อิมินาสกาเรนะ
เอากระดาษไปเด็ก
ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นามะนาโค อริยเมตรโย โพธิสัตโต
หลับลึกหลับลึก
นะโมพุทธายะ
ทั้งวันเนี่ย
อิมินาสกาเรนะ
เอ้าโอ้โห ลืมไปว่าเจ้าของก็เดินเวียนเวียนถึงอาตังลูก
ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช
เอาไปถ่ายคลิปแม่
มหาลาภัง
เอาไปนะ
ประสิทธิเม นามะนาโค อริยเมตรโย
เอาสองหรือเอาสาม
โพธิสัตโต
เอาสองหรือเอาสาม
นะโมพุทธายะ
ไม่จบ
อิมินาสการเรนะ ชัยยะชัยยะ
เอาเราจะไปถ่ายไปจะได้เอาไปลง
ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค
ป้าบางทีนี้ที่กิน
อริยเมตรโย
ไม่จับรถไปช่วงนี้
โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อธิษฐานขอพรเลยครับ
ลูกไปถ่ายคลิปไปแล้วก็เอาไปลงช่องดูคลิป อันนี้ก็โหลดให้หนึ่งคลิปแล้วนางรำ
แม่แก้บนอะไรไว้ แม่ขอพรแก้บนอะไรไว้แม่อันนี้นะ ปักธูปปักตรงกลางเลยแม่ปักตรงกลางเลยครับ
ก็เลยลบมือ
ปักให้สำเร็จปักตรงกลางๆเลย
เอา ต้นน่ะ
เอาไปที่ไปตั้งนะครับ
ต้นนาอยู่กับแก อ๋อ อ๋อที่พูดไว้ตอนนั้นน่ะ
ยกสาธุก็ได้ครับยกมือสาธุอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นเหมือนเราน้อมน้อมนะครับ แม่บนอะไรไว้แม่จำไว้นะถ้าแม่สำเร็จมันก็ต้องมาแก้
นี่ไงเสื้อเจ้ามอนบาดเลย
ครับ ถ้าไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร
ยืงไปจ้องเต้า
ครับถือว่าพรนั้นยังไม่สำเร็จนะครับผม ครับ แม่ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะถ้าขึ้นไหวขึ้นไหวไหม
ยืงก็รู้โอ้ยยืงลุกตรงไปพูด
นู่นน่ะพาลูกเสือขึ้นไปข้างบน
ยืงจอกปืนสองไม้ยืงมันก็ใช่เจ๊แต่ยืงมาจ้องแก้
ครับเชิญครับตามสบายครับ
ตื่นเช้าทุกวันก็ไม่เคยออก ตอนสายๆมันหนามันเย็น
พา FC เดิน ลอดท้ององค์ปู่แล้วนะคะ
อ๋อมันนู่นเขาจะแจกผ้าห่มเตอ
เมื่อต้องบัตรลุงเสืออยู่นี่
อ
อันนั้นืก็จะแจกผ้าห่มจุบยืนเตอ
ม
ประเจนะ
เออก็ตามหมู่บ้านจับเตาหน้าเลย
โอ้ย
อืม
ยบัตรออยลุงเสื้อ
เตา
ป้าดาจะยอดระบอ
เพาะมาวิ่งกับตาบ้านเตอ
ดอกไม้สวยมากนะคะ FC เพิ่นมาจากกำแพงเพชรนะคะ อยู่บ้าน เดียวกันกับป้าไทยบ้านนะคะ
จ้าเดี๋ยวไปต่อ
ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
ไม่ได้ถ่ายรูปว่าแต่นเลยอ่ะ
ก็พยายามอย่าอยู่ในท่าเดิมนานๆ
มาค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ
จะเอาเมื่อรถเขาเลยให้มันเปลี่ยน แอนให้ฝากโกโก้เมื่อเขาเดี๋ยวก็
ฟังเมื่อสนอง
กินข้าวเด้อ กินข้าวยะ
มามามา
กินข้าวกินข้าว โอ้นั่งกับหนุ่ม หนุ่มน้อยเนาะ
อืม
ขออนุญาตนั่งกับหนุ่มน้อยได้ไหมคะ
นั่งเลยนั่งเลย
เปิดเนาะ
เข้าไหนแต่ละคนไม่รู้
นี่เขาเจ้าปะย่านี่เขาเจ้าปะค่ะ
เพื่อนหนูเก็บมา
ฮะ อ๋อ
ทำของเราด้วยก็ไปช่วย เราก็ไปช่วยสังคมด้วย
ของลูกเจ้านี่
พา FC ไปทำบุญด้วย
อันนี้ของลูกเจ้านี่ เออผู้สั่ง
อย่างวัดไหนที่เขา ห้องน้ำไม่มีแล้วคนไปวัดไม่ได้มีห้องน้ำโรงเรียนเหมือนกันบ้านเหมือนกันก็
เดี๋ยวไปส่งกันก่อน ส่ง FC ก่อน ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ พิจารณาการก็จะเดินทางไปเที่ยวที่ คำชะโนดต่อนะคะ
มาเด้อกินข้าวด้วยจ้า
เตรียมเดินทางกลับแล้วนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
ต้อง แยกทำ
FC ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ
ตามเกล ไปตามกระเบื้องทาง
ใช่ไหม
ต้องตาย
อันนี้คือเป็นไหว้
กี่ไร่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อยู่คนไทยเราใช่ไหมเนี่ย
เรา มัน
ครับครับ
อันนี้ถ้าเราซื้อเราก็
ได้ครับรอไม่รู้
ครับ
ไปแล้ว ไปก่อนนะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ลุงพันธุ์
ครับผม
bye bye เด้อพี่น้อง
ขอให้โชคดีเด้อค่ะ ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุข
ฝากสวัสดีป้าแตนด้วย
นี่ไงนี่ไงฝากลุงเลยฝากลุงเลย
ครับ
อะไรอะไรพูดปัญหาไป
ไม่เป็นไรแค่นี้แค่นี้ก็รอแล้วนะ เออถ้าโกนนี่รอเลยนะ
นี่ ป้าลุงมีโอกาส
ครับ
มา
ปลอดภัยครับ
เดี๋ยวจะไปดูนางมารก่อนทุกวัน
เดินทางปลอดภัยนะพี่นะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอเคมีงานบุญอะไรก็เดี๋ยวก็ แต่จะให้ลูกสาวเป็นคนโอน
ค่ะ
ลูกสาวคนโต แต่แฟนเขาทำงานออก เราก็เลยมาปลูกตรงนี้เผื่อวันอนาคตข้างหน้าเราทางนี้ปลดเกษียณ2 ปี เราจะไปก่อนเขาหรือเปล่าไม่รู้อีก12 ปี
เหมือนลุงเห็นไหมลุงปลูกผลไม้ได้กินหมดเลย10 ปีข้างหน้าได้กินหมดทุกคน ใครที่อยู่ที่นี่นะ
ปลอดภัยครับ
เดี๋ยวจะไปดูไลฟ์ก่อน
เดี๋ยวให้สนุกนะคะ
ลุงทักในไลฟ์เอ้ยลุงเห็นแล้วลุงเห็น โอเคลุงอัน จ้า
เราเพิ่มไม่ต้องซิ่งนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ